วัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาอยู่กันในเกม พับ จี นะครับ ผมคิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากเห็นผมเล่น พับ จี แล้วผมก็เลยจะมาเล่น Arena ให้ดูนะ ผมจะใช้ปืนทอมสันนะครับ ตอนนี้มันติด scope ได้แล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยต้องเอา scope ของไอเจ้าปืนพกเนี่ยไปยัดนะครับ แต่ตอนนี้ติดได้แล้วนะอืมเดี๋ยวผมเล่นโหมด Domination ให้ดูนะครับ Domination เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ เลเวลศัตรูเยอะอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ ผม
Team match,
ผมอยู่ที่เอ
go.
นะครับ
Five seconds. Please, Base C has been activated. The red team has occupied Base C.
ที่มากระจุกกันอยู่
Bring up voice chat.
ผมไม่เปิดใหม่นะเมื่อกี้โดนเพื่อนแย่งนะครับ เห็นไหมครับว่ามันติดสโคปได้แล้วนะครับ เสียงระเบิด
A weapon crate has been activated. No mercy!
นี่ทีมมาช่วยกันหน่อยไหม ให้เราต้านคนเดียวเนี่ยนะ ทีมไม่เข้ามากันเลย
Bring up voice chat.
เอ้า มาอยู่ๆ frame rate ตกอะ
Kill!
ไม่ frame rate ผม ตกตลอด
The blue team is leading as domination enters the second half.
เลย frame rate ผมตกอ่ะ ผมเล่นไม่ได้
Cover me!
ยิงตั้งนานสุดท้ายโดนระเบิดตัวเองตาย
The blue team will soon take over a base. The blue team has taken a base successfully.
frame rate มันจะตกตอนยิงอะครับ
Base A has been activated.
ตอนยิงกับตอนถูกยิง
The blue team has occupied base A.
เดี๋ยว ผมขึ้นบ้านนะครับ ศัตรูหลับกันอยู่ไหนเนี่ยครับ
A weapon crate has been activated.
ที่ไม่มีใครจะมายึดแล้วครับ ไม่มีใครไม่มีศัตรูเลย
Reloading!
ยังเหลือตกแล้วเท่าที่ผมดูนะครับ คือทีมส่วนใหญ่จะสนคิวมากกว่า
Cover me!
ผมกระสุนหมดแล้วนะ
Expired! Nice shot!
นี่ก็เป็นสูตรที่ผมเพิ่งคิดขึ้นมา ก็ มันอาจจะใช้ได้
The blue team is leading as domination enters the second half.
โอ้ยไม่มี ที่เปลี่ยนกระสุน ดีนะครับที่ศัตรูมาฆ่าผม เพราะกระสุนผมหมด
Nice shot! Reloading! The blue team will soon take over a base.
ทอมสันมันมีข้อหนึ่งที่แปลกนะครับ คือเวลานอนยิงเนี่ย แรงดีดเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ มันจะเด้งขึ้น ต่าง
Team has taken a
ต่างจาก
successfully.
ต่างจากปืน อะ เมื่อกี้เห็นไหมครับว่าปืนมันชี้ไปทางซ้ายทางขวาแต่มันยิงได้อะค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยครับ